หนูดีมันด้วยจ้า
โอ้โห
Oh no. Oh no. Oh no.
คุณตำรวจเมื่อกี้เป็นอะไร เกือบหงายหลังอ่ะคุณตำรวจ โอ้โห วันนี้คุณตำรวจพร้อมทำงานหรือยังครับ
บอลแล้วกลับ
โอ้โห พร้อมมากเลย ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราจะสำรวจก่อน วันนี้คุณตำรวจพกอะไรมาครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่านกหวีดใช่ไหม นี่ แล้วคุณตำรวจขี่มอไซค์ประจำตำแหน่งมาด้วย เท่มากเลย
ตำรวจอันนี้ตำรวจไปจราจร
อ๋อ คุณตำรวจจราจร เวลาคุณตำรวจจราจรน่ะ จะต้องมาทำงาน เขาก็จะมีมอไซค์ประจำตำแหน่งมาให้
แล้วก็มีที่แบบนี้
ใช่แล้ว ไปประจำที่เลย คุณตำรวจ โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้โห คุณ ขับรถดีๆหน่อย ขับรถยังไงเนี่ย
มันไม่ใช่รถ
มาชนคุณตำรวจเนี่ย
มันไม่ใช่รถมันเป็นจักรยาน
อุ้ยเป็นจักรยาน ขับระวังระวังนะ เนี่ย เห็นไหมนั่นน่ะ มันคืออะไร
มันคือไฟไง
ใช่แล้ว โอ้โหเดี๋ยวตำรวจไปประจำตำแหน่งก่อนนะ
ไฟสว่างสว่าง
อ่ะ คุณตำรวจ เราจอดรถไว้ก่อน โอเค จอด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  คุณตำรวจจอดก่อน อ่ะ มาทำงานกันได้แล้วคุณตำรวจ
เก็บกล้วย
นี่คืออะไรครับคุณตำรวจ
ไปจราจร
ไฟจราจร แล้วเราก็ต้องเอากลวยวางไว้ก่อน ตรงนี้นี่ คุณตำรวจต้องวางไว้เส้นนี้ใช่ไหมครับ นี่ เพื่อที่จะไม่ให้ คนที่ใช้ถนน จะได้ไม่ต้องขับสวนกันไปสวนกันมา อ่ะ คุณตำรวจทำงานเลยครับ วางให้ตรงเลยครับ โอ้โห คุณตำรวจ ดูสิ เราทำถนนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคุณตำรวจ
ใช่ไหมปี
ใช่แล้ว คุณตำรวจพร้อมทำงานหรือยังครับ
พอเร็วครับ
พร้อมแล้วเหรอครับ โอเคครับ โอ้โห คุณตำรวจ วันนี้คุณตำรวจพร้อมทำงานมากเลย เฮ้ย ได้ยินเสียงรถมาแล้ว
ไม้ตีตู
นี่ คุณตำรวจต้องเฝ้าระวังดีๆนะ ว่าเขาจะทำผิดกฎอะไรหรือเปล่า อ๋อ คุณตำรวจโบกแล้ว โบกโบกหยุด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 ก่อน ตอนนี้น่ะ มันไฟแดง คุณจะขับไปไม่ได้นะ
ใช่ไงไฟเขียว
เอ้า คุณตำรวจ ปล่อยเขาไปอย่างนี้เลยเหรอ
ไฟเขียว
ไฟเขียว คุณตำรวจไม่ตรวจเลยเหรอ ว่าเขาใส่หมวกกันน็อกหรือเปล่า เอาตรวจตรวจตรวจ อ่ะขอตรวจหน่อย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมานะ
เอ้า แล้วคุณจะทิ้งรถคุณไว้อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวป้าไว้เอง
เฝ้าอะไรนะ
ป้าไว้
เดี๋ยวคุณตำรวจจะเฝ้ารถไว้เอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจรถเขาดีกว่า เขาผิดกฎไหมเนี่ย ควันดำหรือเปล่า ไปตรวจดูสิ คุณตำรวจ
มาแล้ว
ควันดำเกินกี่เดซิเบล อะไรนะ คุณ
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก โอ้โห คุณตำรวจเคยเห็นไหม หมวกกันน็อกรุ่นจระเข้เคยเห็นไหม ไม่เคย โอ้โห นี่เป็นที่แรกเลยนะเนี่ย เดี๋ยวอ่ะมาตรวจควันก่อน
ที่สุด
ดำไหม ตรวจดูซิคุณตำรวจ ดำไหมคุณตำรวจ ดำหมอ
ไม่นำนี่เป็นระบบอัตโนขา
โอ้ยนี่มันเป็นจักรยานคุณตำรวจไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่รถยนต์อ่ะผ่านได้ผ่านได้โอ้ยทำงานเหนื่อยมากเลยวันนี้ โอ้โหคุณตำรวจวันนี้จราจรเป็นยังไงบ้างครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยมากเลยนะ อ่ะเหมือนจะมีรถมาแล้วหุ้ยคุณตำรวจโอ้โหปล่อยมือด้วยโอ้โหโอ้โหเอาโอ้ยชนชนปิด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 คุณตำรวจปิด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  หยุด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 เฮ้ย อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณตำรวจดูคนนี้น่าสงสัยมากเลยดูท่าทางการขับรถของเขาเมื่อกี้สิเขาขับยังไงนะคุณตำรวจ
ขับเหยียบกล้วย
เขาเหยียบกลวยตำรวจผิดเลนแล้วก็ยืนขับแล้วก็ปล่อยมือขับแสดงว่าคนนี้นี่เขาต้องไปสายแว้นแน่ๆเลยไปเดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่า อ่ะคุณขับรถน่ะ คุณรู้ไหมว่าคุณผิดกฎจราจร คุณอยู่เลนนั้นคุณตัดมาอีกเลนหนึ่งเนี่ยคุณรู้ตัวไหมเนี่ยคุณนาย
ไม่ผิด
ฮะเขาบอกว่าไม่ผิดนะคุณตำรวจผิดไหม ไม่ผิด
ผิด
ผิดโอ้โหคุณตำรวจโอ้ยสงสัยจะทำงานเยอะมากจูนก่อนนะผิดใช่ไหมคุณตำรวจ ผิดแล้วผิดอะไรอีก
ผิดเหยียบกล้วยตำรวจ
เหยียบกล้วยตำรวจเนี่ยติดไปในล้อรถคุณเลยและอีกอย่างหนึ่งนะคุณตำรวจ หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกคุณไม่ใส่เลย
หมวกกันน็อกใส่อยู่ครับนี่ไงหมวกกันน็อก
นี่เหรอหมวกกันน็อก อันนี้มันหมวกลูฟี่นะคุณมันไม่ใช่ใช่ไหมคุณตำรวจ อะไรเนี่ยอ่ะอีกอย่างหนึ่งคุณมีใบขับขี่ไหมเนี่ยคุณตำรวจไปดูสิเขามีใบขับขี่ไหมไปสอบถามไปค้นตัวสิมีใบขับขี่ไหม ไปดูสิ มีไหมคุณตำรวจอุ้ยใบขับขี่มันอยู่ข้างล่างนี้เหรอ <laughs> ไม่มีใบขับขี่โอ้อย่างนี้อ่ะคุณตำรวจเขียนใบสั่งเลยครับ เขียน เขียนใบสั่งเอาให้เขาเลยครับปึ๊บปึ๊บ ใบสั่ง ได้ใบสั่งแล้วอย่าลืมไปชำระตังค์ด้วยนะแล้ววันหลังอ่ะถ้าจะมา ขับรถบนท้องถนนก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับเข้าใจไหมครับคุณนาย โอเคไหมครับ โอเคอ่ะไปได้ไปได้โอ้ย วุ่นวายมากวันนี้ อ่ะไป เอา โอ้ยืนขับอีกแล้วอ่ะคุณตำรวจ <laughs> ยกรถไปเลยโอ้ยวุ่นวายมากโอ้ยคุณตำรวจวันนี้เป็นอะไรเนี่ยทำไมแต่ละเคสวุ่นวายมากเลยโอ้ยไหวไหมคุณตำรวจไหวไหม
ไหน
ยังไหวอยู่นะ อุ้ยอุ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจมาดูอะไรสิปิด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 หยุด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 
อ๋อ อ๋อ ครับครับครับเอายอมแล้วครับยอมแล้ว
อ่ะคุณตำรวจไปตรวจสิทำไมคนนี้ท่าทางแปลกๆอ่ะ
อะไร
มีใบขับขี่ไหม
มีใบขับขี่ไหม
ใบขับขี่เหรอ
ใบขับขี่
นี่เหรอ
มีนี่นี่ใช่เนี่ยใบขับขี่
ไหน
นี่ไง
ใบขับขี่สีเขียว
อุ้ย
ใช่
ใช่ไหมคุณตำรวจอ๋อ
ใช่
ใบขับขี่รักโลกอ่ะคุณตำรวจตรวจที่ว่าของจริงไหมตรวจดูสิ
ของจริงด้วย
ของ
ครับ
แต่
จริง
ใช่
ว่าใบขับขี่ค่ะ
ใช่ครับ
ใบขับขี่ขาดบอกเขาไปต่ออายุด้วยนะโอเคไหมครับ
ครับ ไหนใบขับขี่ขาด
<laughs> ใบขับขี่ขาดไป
เอานี่ ใบขับขี่ขาด
ไปต่ออายุ
อ๋อโอเคครับนี่ทำอะไรครับเนี่ย
เป็นตำรวจจราจรค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยดีมากเลย
ใช่ทำงานตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
นี่ ครับขี่ม้าครับ ครับ
เดี๋ยวคุณ
ครับ
หมวกคุณตำรวจเขาไม่ใส่หมวกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขี่ม้าต้องใส่หมวกด้วยเหรอ่
ใส ถ้าใครจะมาบนถนนนี้ต้องใส่หมวก
เหรอ อ๋อขี่ม้าก็ต้องใส่หมวก
ใช่เอายังไงดีอ่ะใบสั่งคุณตำรวจ
อ๋อ ไม่ใส่อีกแล้ว
เขียนใบสั่ง
นี่ครับไปจ่าย
อ๋อโอเคครับงั้นผมไปกันนะครับ
ปิดปิด
โอ้ยหยุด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 
อ๋อ
ทะเบียนคุณตำรวจไปตรวจดูสิเขามีทะเบียนไหมม้าคุณน่ะ
ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปส่องดู
ทะเบียนอะไร
เอ้าอยู่บนท้องถนนก็ต้องต่อทะเบียนต่อภาษีสิ
ม้าเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
โอ้โห
เพราะว่าม้าก็ชอบมาอื้ออยู่บนถนนเนี่ย
เอาไหนดูก่อนเดี๋ยว
มาเร็วคุณตำรวจต
โอ้โหเดี๋ยว
รวจดูสิ ท่าทางจะน่าสงสัยนะคุณตำรวจ คิดว่ามีไหม
มีใบขับขี่ด้วย
อะไรนะ ไม่ใช่ต่อทะเบียนหรือยัง
ต่อแล้ว
ต่อแล
ต่อแล้วต่อแล้ว
้วโอเคโอเคคุณตำรวจตรวจแล้ว
ครับ ครับ
สงสัยคุณตำรวจจะชอบม้า
ใช่
โอเคโอเค
ดีนะเนี่ยเห็นไหม ช่วงนี้กำลังรักโลกอ่ะไม่ต้องเติมน้ำมันเห็นไหม
ดีมากดีมากโอเคไปเลย
ไปก่อนนะ
bye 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 โอ้โห ระวัง อุ้ยดูสิแต่ละวันวันนี้จะมีอะไรแปลกๆมาอีกไหมเนี่ยคุณตำรวจเอามีคนมาอีกแล้ว มามามา โอ้โห
ไปเขียน
ปีดไฟเหลืองไฟเหลืองไฟเหลือง
ไปเหลืองไปแดง
ไฟเหลืองคุณตำรวจอย่าบังไฟเขาจะไม่เห็นนะคุณตำรวจตอนนี้ไฟอะไรครับ
ไปแดง
ไฟแดงอยู่ตอนนี้ไฟแดงอยู่ได้เวลาที่เราจะต้องตรวจ คนคนนี้แล้วแหละว่าเขาทำอะไรผิดกฎหรือเปล่าวันนี้อะ
อันนี้ อะไรนะใบขับขี่
ใบขับขี่หมูเด้ง
ใช่
เฮ้ยคุณตำรวจรุ่นใหม่ล่าสุดเลยอะใบขับขี่หมูเด้ง
อันนี้ป้ายทะเบียนไม่มีป้ายอันนี้เป็นป้ายทะเบียนติดไม่อยู่แล้ว
อ๋อป้ายมันขาดแล้วป้ายมันขาดแล้วมันพังก็เลยเอาต้องใส่ตะกร้ามา
ใช่ ใช่
โอเคโอเคโอ้โหพร้อมมากเลยคนนี้
หมวกอันนี้หมวกกันน็อก แบบใหม่เพิ่งซื้อเมื่อวานเป็นของขวัญวันเกิดหมวกกันน็อกแบบใหม่แบบนิ่ม
เฮ้ย แบบนิ่ม
นี่ดูชนแล้วไม่แตก
เฮ้ย
ไม่แตก
จริงเหรอคุณตำรวจ
คุณดู
จริงเหรอโอ้โหคนนี้ผ่านเลยทั้งนั้นไปโอ้ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้วไปได้เลยไฟเขียวแล้วโอเค โอ้โห คนเมื่อกี้น่ะทำถูกกฎทุกอย่างเลยคุณตำรวจ เฮ้ ว่าแต่ วันนี้เราจะออกเวรได้หรือยังเนี่ยอุ้ยได้ยินเสียงรถมาอีกแล้วคุณตำรวจ อุ้ย ไฟแดงไฟแดงนะคุณตำรวจเตรียมตัวเลยนะ อุ้ยเสียงน่ากลัวมากเลยอ๋อตอนนี้ไฟแดงอยู่นะไฟแดงอยู่ใช่ไหม โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟแดง ไฟแดง ไฟแดงเดี๋ยว ดับรถดับรถก่อน
อะไรครับคุณตำรวจ
ไฟแดงไฟแดงคุณจะไปไหนเนี่ย
ไฟแดงอะไรโอ้โห อะไรเนี่ยคุณตำรวจ
คุณตำรวจเราจะไหวไหมอะ
คนนี้ผีไม่ใส่หมวกกันน็อก
ผิดตรงไหนผมผิดตรงไหนคุณตำรวจ
มีอะไรนะ
ใบขับขี่
ไปกับขี่
ใช่
ใบขับขี่แบบหมูแดงหมูแดงหมูแดง
นี่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อก
หมูแดง
ไหนหมวกกันน็อก
นี่ไง
เฮ้ยหมวกกันน็อกมันคุ้นมากเลยนะคุณตำรวจ มันคุ้นเหมือนของเราเฮ้ย
ไปได้ยังครับไปได้ยัง
เดี๋ยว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 
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยว
ครับ
เอาของหลวงมาหรือเปล่าเนี่ย
ของหลวง
ใช่หมวก
ของหลวงของหลวงอะไร
ซื้อมาเองซื้อมาเอง
อุ้ยคุณตำรวจเอาไงดีอะไปตรวจทะเบียนไปตรวจทะเบียนไม่น่าไว้วางใจเลยเนี่ยทะเบียนทะเบียนไปดูทะเบียน
นี่2567
2567
นี่ รุ่นฮอนด้า
ฮอนด้า
ใช่
129
ใช่
อุ้ย
จะไปแข่งรถครับคุณตำรวจ
คุณตำรวจ
จะไปแข่งรถครับ
ทะเบียนนี้อ่ะจำได้ตั้งแต่ปี2549แล้วนะคุณตำรวจ20 ปีแล้วเขาไม่ได้ต่อทะเบียนนะจำได้คันนี้
ได้ไฟแดงไฟแดงแล้วไป ได้ไฟเหลืองไฟแดงแล้วไปไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาไปขึ้นรถขึ้นรถ
เอา คุณตำรวจไปด้วย
ขึ้นรถ มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นเอามาขึ้นหน้าขึ้นหน้า เอาดู
เอา
ผิดคน
คุณตำรวจหลบมาก่อนเขาเอาไฟเหลืองไฟแดงเราไปด้วยอ่ะดูสิเราจะทันไหมเนี่ยเป่าเป่าเราลูกวีด อุ้ยไม่ยอม
คุณตำรวจอะไร
อุ้ยใช่แล้วเราต้องขี่รถตาม
ไม่ต้องการเหรอ
อุ้ยน่ากลัวมากเลยคนนี้ โอ้
ว้าย
ย
ว้าย
หยุดหยุดหยุดตำรวจมาแล้วเฮ้ย เขาดิ โอ้ยเขาหนีไปแล้วคุณตำรวจโอ้ย น่ากลัวมากเลยคุณตำรวจไหวไหมเนี่ย
ว้าย โอ้ยโดนชนแล้ว
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อ่ะดับรถก่อนตอนนี้คุณหนีไม่พ้นคุณตำรวจคนนี้แล้วแหละ
ยอม
อ่ะลงมาลงมา
ต้องยอมแล้วต้องยอมแล้ว
ลงมาเอาใบสั่งซะดีๆอ่ะคุณตำรวจเขียนใบสั่ง เขียนให้ยาวประมาณ
จ้าจ้าจ้า
ไปถึงกรุงเทพมหานครเลยนะครับ
จ้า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 
อ่ะ
จ้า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 
โอเคคุณตำรวจได้แล้วเอาให้เขาเลยครับจ้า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 
ครับโอ้โห
โอเค
เนี่ย
แล้วคุณอย่าลืมไปจ่ายเอามานี่เอาไป ฉันทำตั้งนานเนี่ยไฟเหลืองไฟแดงเนี่ย
โอ้
เก็บให้หมดคุณตำรวจโอ้โหทีหลังอย่าทำแบบนี้นะไปเสียค่าปรับด้วยนะ1 ล้านบาท
ว้า
ขับรถเร็วเกินเจอคนนี้หย่อน
อ๋อขับรถเร็วเกิน
จนคนนี้หล่น
จนคนนี้หล่นจากรถ
ผมไม่รู้นี่ครับว่ามันต้องขับยังไง
อ๋อนี่ไม่รู้ใช่ไหม
ใช
โอ่เคเดี๋ยววันนี้คุณตำรวจน่ะจะสาธิตการขับรถที่ถูกวิธีให้ดู
อ๋อดีมากเลยครับดีมากเลยครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูการขับรถที่ถูกวิธีกัน
เดี๋ยวหนูจะเป็นไฟจราจรให้
คุณตำรวจพร้อมสาธิตให้ทุกคนดูหรือยังว่าการขับรถถูกวิธีทำยังไง โอเคอ่ะตอนนี้คุณตำรวจกำลังจะขับรถมานะทุกคน
เขียว
อ่ะตอนนี้ไฟแดงแล้วนะไฟแดง
ไฟเหลือง
ไฟเหลือง
ไฟแดง
ไฟแดงแล้วทุกคนไฟแดงแล้วเราต้องทำยังไงนะคุณตำรวจ
ต้องไป
ใช่ว้าวไฟแดงแล้วเราก็ต้องหยุดรถสิคะนี่คุณตำรวจทำถูกวิธี
เฮ้ย ไฟเขียวไปเลย
ไฟเขียวไปได้เลยนะทุกคน อ๋อถูกกฎมากเลย
ไฟเหลือง
ไฟเหลืองไฟเหลือง
ไฟแดง
ไฟแดงหยุดหยุดหยุด
ไฟเหลืองไฟเขียวไปได้
โอ้โหนี่นะทุกคนถ้าไฟเขียวอ่ะโอ้ยคุณตำรวจผิดกฎผิดกฎ เราต้องนั่งขับดีๆนะนี่แหละคือการขับรถที่ถูกวิธีนะทุกคน โอเคค่ะน้องๆคลิปนี้ก็จะเป็นการขับขี่บนท้องถนนใช่ไหมคะพี่ดี
ใช่
ให้เพื่อนๆรู้จักไฟจราจรถ้าไฟแดงก็คือรถต้อง
หยุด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 
หยุด ไฟเหลืองนี่เตรียมหยุดแล้วนะ
ชะลอชะลอ
ชะลอแล้วต้องเตรียมหยุดแล้วไฟส่วนไฟเขียวคือ
ไป
ไปได้นะโอ้สำหรับคลิปนี้ก็เป็นความรู้ให้น้องๆเลยใช่ไหม
ใช
ใช่แล้วแล้วก็เป็นคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆ
่
ได้ดูกันนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีดูยังคนในช็อต คุณค่ะไม่ค่ะ
แล้วก็ช่องหนูดีเกมเมอร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะคะ